ชายแดนภาคใต้ ตำรวจสอบสวนกลาง ตำรวจปราบปรามยาเสพติด และตำรวจคนเข้าเมือง ส่วนระดับ
โอเคนะครับสวัสดีครับวันนี้รายการ Gosegamer TV
ที่ไว้รองรับทุกชุมชนที่จะย้ายแล้ว พร้อมกันนี้จะทำให้ประชาชนสามารถนำสิ่งที่ได้รับ
เหมือนเดิมนะครับผม วันนี้ ครับ
และหลักทรัพย์ค้ำประกัน ได้
โอเคนะ
พัฒนาแล้วภาพชีวิต
ก็ ตอนนั้น
ขึ้น
ก็ต่อจากความตอนที่แล้วนะ
กรอบ
เมืองหิมะ
สำหรับ
แต่ก็หิมะ
ชุมชน
เป็นแบบนี้แล้ว
การบ้านมั่นคงนั้นมีระยะเวลา3 ปี
และ อาหารก็
2559
ไม่เหลือนะเฮ้ยเดี๋ยวผมไปลง
ปี 2500 ปี
และสำหรับผู้ที่มีรายได้น้อยเตรียมลุ้นกันนะคะนี้ค่ะกระทรวงการคลังก็จะเสนอรายโครงการบ้านประชารัฐ
มาแล้ว หนาวอีกแล้ว
รัฐมนตรีเห็นชอบนะคะติดตามจาก
ไปถึงสิว่า
โครง ประชารัฐเพื่อช่วยผู้มีรายได้น้อยให้สามารถมีบ้านหลัง คลังจะให้ธนาคารของรัฐ3แห่งคือธนาคารกรุงไทยออมสินและธอส.ปล่อยกู้ผ่อนปรนระยะเวลากู้สูงสุด 30 ปีวงเงิน
สุดยอดมากครับ
หมื่นล้านบาทแต่เป็นสินเชื่อให้ผู้ประกอบการกู้ไปสร้างที่อยู่อาศัย
หนาวนะ เดี๋ยวเราต้องย้ายบ้านเลยแล้ว
ล้านบาทอีก 40,000 ล้านบาทจะนำไปให้ประชาชนกู้ซื้อ
ถ้าไม่ย้ายบ้านเราตายแน่ โอเค
บ้าน
เร็วๆ
ผ่อนปลน
ไปแล้ว
เวลาผ่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยอัตราผ่อนจะ
โอเคนะ เจอแล้ว
เมื่อเรา อันนี้ละ 3,000 เนี่ย ธนาคารได้แล้ว
การพิจารณาสินเชื่อจะดูจากความสามารถในการชำระหนี้จากเดิมกำหนดอัตราสัดส่วนหนี้ต่อรายได้ไม่เกิน
นี่เดี๋ยว ขึ้นไปก่อนนะ
32% ขึ้นเป็น 50% ของรายได้ช่วยทำให้กู้ได้ง่ายขึ้นและไม่จำกัดรายได้ของผู้กู้หรือเงินเดือน
แค่ไป
แต่ต้องเป็นบ้านหลังแรกครอบครัวเพื่อจัดสรรหรือเป็นที่ดินของตัวเองและสามารถขอ ทำบ้านที่อยู่เดิมได้ โดยผู้ซื้อที่อยู่อาศัยราคาต่ำกว่า 700,000 บาทจะผ่อนไม่เกิน 3,000 บาทต่อเดือน พิเศษปีแรก ปีที่ 2 ถึง 2% ปีที่ 4 ถึง ปีที่ 7 ถึง 30 อัตราดอกเบี้ยลอยตัวหากราคาบ้านต่ำกว่า
ไปแล้ว
500,000 บาทผู้กู้ผ่อนไม่เกิน 7,000 ถึง 8,000 บาทเดือนอัตราดอกเบี้ย
กลับบ้านดีกว่านะ
ที่ 3% ปีที่ 4 ถึง 7 6% ปี
เดี๋ยวต้องไปแล้ว
อัตรา ตัว ประกอบการสามารถนำ
มาแล้ว
ได้เลย
โอเควันนี้ก็จะไป
พิเศษ ลดกับผู้ซื้อ
ดีกว่านะ ได้เลยวันนี้
ตรงเนี่ยประมาณ ไว้1 ปี
เอานี่เลย
แล้วก็จ่ายค่าโอนให้ จ่ายค่าจดจำนองให้
My God
ค่าส่วนกลางปีแรก
ที่ยืนตรงนี้
อย่างไรก็ตาม
เลือกแป๊บ
มองว่าผู้มีรายได้น้อยคือผู้ที่ผ่านตามเงื่อนไข กลุ่มนี้ สูงกว่า 50% จึงเสนอให้รัฐช่วยปลดบัตรเครดิตบูโรในรายที่แก้ปัญหาหนี้เสร็จสิ้นแล้วเพื่อช่วยให้คนกลุ่มนี้กู้เงินซื้อ
นี่นะ ขอตัดไม้แป๊บ
และเชื่อว่าโครงการบ้านประชารัฐจะทำให้ยอดขายอสังหาริมทรัพย์เพิ่มขึ้นประมาณ
โอ้ย
5% ทีมข่าวเศรษฐกิจรายงาน
กระทรวงมหาดไทย การไปยังผู้ว่าการจังหวัดและฝ่ายปกครองในพื้นที่นะครับ มาตรการป้องกันและช่วยเหลือผู้ประสบภัยแล้งครับ
โอเค
โดยหนังสือสั่งการดังกล่าวกำชับให้จังหวัดหรืออำเภอใดๆในพื้นที่ประสบภัยแล้งเร่งจัดตั้งกองอำนวยการป้องกันและแก้ไขปัญหาแล้งทั้งในระดับจังหวัดและอำเภอพร้อมเร่งจัด
ต้องทำทานก่อนนะ โอ แป๊บ ได้นะครับ
ส่วนราชการในพื้นที่เพื่อมอบหมายภารกิจให้แก่หน่วยงานต่างๆไม่ให้เกิดความซ้ำซ้อนกันและจัดลำดับความสำคัญเร่งด่วนนอกจากนี้ยังรวบรวมข้อมูลสำคัญโดยสำรวจปริมาณน้ำต้นทุนที่มีอยู่จริงในพื้นที่โดยแยกข้อมูลน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค
รู้สึกว่าที่เราจะเดินทางนะครับ โอเค
และน้ำเพื่อการเกษตรที่จะสามารถนำมาใช้ในพื้นที่และหากจำเป็นต้องนำน้ำไปแจกจ่ายให้แก่ประชาชนให้กำหนดจุดแจกจ่ายพื้นที่ให้ความช่วยเหลือและแบ่งพื้นที่
อาหารไม่มีอ่ะ ผมเซิร์ชไปที่นี่ใช่ไหม
มอบให้หน่วยงาน
อาจจะนี่เลยครับ
ที่เพื่อดำเนินการได้อย่างทั่วถึงและไม่เกิดปัญหาความซับซ้อนโดยเฉพาะข้อมูลการศึกษาปริมาณน้ำใต้ดินเพื่อให้ทราบว่าพื้นที่ใดสามารถขุดเจาะบ่อบาดาลได้บ้างเพื่อให้ส่วนราชการได้เข้าไปขุดเจาะ
น่าจะได้นะ ตายได้นะเกมนี้ นี่
น้ำมาช่วยเหลือประชาชนรวมทั้งสำรวจแหล่งน้ำธรรมชาติในพื้นที่เพื่อเข้าไปร่วมกันทำฝายสำรองน้ำไว้ใช้ในชุมชน
เราจะ โอเคครับตายไปเลยนะ นี่นะ นี่ครับ
ทั้งนี้ระบบการประปาส่วนภูมิภาคในจังหวัด
เทียบนะ
ใช้มาตรการประหยัดน้ำอย่างจริงจังเช่นการจ่ายน้ำเป็นเวลาหรือทดสอบแรงดันน้ำและให้นำแนวทางการบริหารจัดการน้ำตามพระราชดำริไปปรับใช้แก้ไขปัญหาในพื้นที่ตามความเหมาะสม
นี่คือการ ประหยัดจริงๆนะ ประหยัดมาก
สำหรับการประกาศเขตภัยพิบัติให้เป็นไปตามระเบียบของกรมการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยและกระทรวงการคลังให้แยกพื้นที่เป็นรายหมู่บ้านตำบลหรืออำเภอที่ประสบภัยแล้งให้ชัดเจนอย่าให้เกิดช่องทางการทุจริต
โอเค แล้ว ก็ขุดนะ
รายงานสถานการณ์และวิธีการแก้ปัญหากลับไปยังกระทรวงให้ทราบทุกระยะ
ก็รู้สึกว่า เราจะต้อง นับทำของหลายอย่าง
กรมชลประทานยืนยันนะคะว่าสถานการณ์น้ำลุ่มเจ้าพระยามีเพียงพอสำหรับอุปโภคและบริโภคไปจนถึงเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ นายทองเปลวทองจันทร์โฆษกกรมชลประทานเปิดเผยนะคะว่าขณะนี้ปริมาณน้ำใช้การได้ใน4เขื่อนหลักลุ่มเจ้าพระยาเหลืออยู่ 2,731 ล้านลูกบาศก์เมตร
มองไม่เห็นแล้ว
มีแผนระบายที่ยัง
มองไม่เห็นนะ
8 ล้านลูกบาศก์เมตรซึ่งเพียงพอสำหรับใช้อุปโภคบริโภคและผลักดันน้ำเค็มไปจนถึงเดือนกรกฎาคมนี้ตามแผนบริหารจัดการน้ำที่วางไว้พร้อมทั้งยืนยันนะคะว่าพื้น
มองไม่เห็น
และปริมณฑลจะไม่ขาดแคลนน้ำประปาสำหรับสถานการณ์ค่าความเค็มแม่น้ำเจ้าพระยาที่วัดได้วันนี้ณสถานีสูบน้ำสำรอง ท่าเรือนนทบุรีเมื่อเวลา 8 นาฬิกายังไม่เป็นค่ามาตรฐานที่กำหนดทั้งการผลิตน้ำประปาและเพื่อการเกษตร
มองไม่เห็น โอ้ย
กระทรวงพาณิชย์ก็จัดรถโมบายนำสินค้าอุปโภคบริโภคราคาถูกเข้าสู่ชุมชนเป็นการช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ที่ประสบปัญหาภัยแล้งครับ ขณะที่นายบุญธรรมราพรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยว่าโครงการช่วยเหลือค่าครองชีพประชาชนที่ประสบปัญหาภัยแล้งในพื้นที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยา 22 จังหวัดจำนวน 400 ครั้ง ได้ดำเนินการไปแล้ว 296 ครั้ง และยังมีโครงการที่ได้รับมอบหมายจากคณะกรรมการอำนวยการบูรณาการแก้ไขปัญหาภัยแล้งที่จะจัดขึ้นในพื้นที่ประสบภัยแล้ง
ปึ๊บ ปึ๊บ
40 จังหวัดจำนวน 292 ครั้ง โดยมอบหมายให้กรมการค้าภายในและธนาคารพาณิชย์จังหวัดดำเนินการจัดหาสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นต่อการครองชีพในราคาประหยัดเพื่อช่วยเหลือประชาชนลดค่าครองชีพในรูปแบบรถ
วาง ปุ๊บ
mobile unit บริการเข้าถึงแหล่งชุมชนประกอบด้วยสินค้าอุปโภคบริโภคเช่นอาหารสดเนื้อไก่เนื้อหมูน้ำปลาข้าวสารน้ำมัน รวมถึงสบู่และยาสีฟันด้วยโดยจัดจำหน่ายในราคาที่ต่ำกว่าท้องตลาดประมาณ
โอเคนะแป๊บ
20-40% ขณะนี้ได้ดำเนินการทยอยเปิดขบวนรถ mobile unit จำหน่ายสินค้าไปแล้วทั่วประเทศมูลค่า 93 ล้านบาทสามารถช่วยลดค่าครองชีพประชาชนได้
กี่นาทีแล้วเนี่ย 6 นาที โอเค
300,000 คน
1 นาที
คิดเป็นมูลค่า 47 ล้านบาท
และทีมข่าวของเรานะคะลงพื้นที่ไปที่ต้นแม่น้ำเจ้าพระยาที่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะพบว่าน้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาติลดลงอย่างน่าตกใจนะคะ
เฮ้ย ตรงนี้ไม่ได้
คุณชวนันท์จันทรัพย์ค่ะ
อันก่อน โอเค ก็ดี
สภาพน้ำในบึงบรมนาถล่าสุดลดลงอย่างหนักเกือบจะเหลือเท่าระดับเดียวกันกับช่วงเดือนเมษายน เลี้ยงปลาที่ไม่มีน้ำจากบึงเข้ามากักเก็บไว้บางคนต้องลงทุนบ่อทิ้งร้างเพราะผู้กินที่ นี้ผู้เลี้ยงปลารายนี้โดนหนักกว่าเพื่อนเพราะว่าเลี้ยงปลาหลงแก้วไว้บ่อนี้กินพื้นที่ถึง3ไร่ปลาก็อายุ 20 กว่าเดือนแล้วเพียงแค่2 เดือนก็จะจับขายได้ที่บ่อปลาลอยขึ้นมาเพราะว่าน้ำเสียหลังจากไม่มีน้ำใหม่มาเปลี่ยนกู้บ่อไม่ทันพอตอนเช้า
โอเค
ลงบ่อที่กำลังจะต้องซ่อมผ่านนครสวรรค์มา
ไปแค่2 วันก็หมด แค่ 3-2 วันน่าจะเสีย2
โอเคนะแป๊บ
วัน
เราต้องหาแล้ว ตอนสุดท้ายแล้ว
ก็หมดเลย
ปลาหลงแก้วหมด ทั้งตัวตายหมดเลยไหมครับ
ตายจะเหลือประมาณสัก ช่วยที่ช่วยไป ย้ายบ่อไปไว้ได้ประมาณสักเดือนเดียว
ตอนนี้บ่อที่เหลือก็มีปลาสวายปลาดุกที่ยังพออยู่ได้เพราะว่ามีค่าน้ำเสียได้ดีกว่าแต่เขม่าวควันไฟป่าจากในบึง
มืดเลยนะ นอนเลยนะ ที่มืดเลยนะ
เมื่อรวมกับน้ำเสียจากเศษโคลนเศษอาหารปลาก็ยิ่งทำให้น้ำเน่าเสียได้เร็วขึ้น
ก็น่าจะ เดี๋ยวก็น่าจะนอนแล้ว
ตอนนี้ลุงก็เลยต้องดูแลอย่างไม่ให้ฆ่าสัตว์ป่าเพราะไม่อยากเสียเงินก้อนสุดท้ายไป
เฮ้ยนะเดี๋ยวตอนหนูจะเราจะไป
ส่วนปลาในกระชังที่เลี้ยงอยู่ในแม่น้ำน่านจุดนี้น้ำยังลดหน่อยจึงยังไม่ได้รับความเสียหายและหากน้ำไม่แห้งโคลนพอที่จะ
อาบ แป๊บ รู้สึกว่าเรา จะขาดแคลน มา
ได้ผู้เลี้ยงปลาเองก็คงพอจะได้เงินบ้างเพราะเมื่อเกิดวิกฤตแล้งปลามีน้อยก็ย่อมมีราคาสูงขึ้น
ปับ ปับ
ราคารับซื้อปลาโดยเฉลี่ยต่อกิโลกรัมนั้นก็ปรับสูงขึ้นอีกนะครับอย่างเช่นปลาช่อนขึ้นแต่เดิมเคยซื้อกัน80
เอา
บาทตอนนี้เพิ่มขึ้นเป็น100 บาทปลาเนื้ออ่อนจาก250 บาทเป็น300
โอ้ย ทันละ
บาทและที่เห็นว่าคุ้มค่าหน่อยก็คือปลา
โอ้ได้มา โอเคนะแป๊บ
100 บาท
ตอนนี้เราต้องหาทางอย่างเดียว
160 บาท ปีนี้แหละครับ
ถ้าหาฐานเจอเราก็จะหา
เพิ่มสูง ของ
พวกเหล็ก
ก็พยายามที่จะ
นะ แล้วก็สร้างชุดเกราะ
นี้
โอเคนะ เราจะได้เหล็กนะ
เมื่อพศ
หาทางกันนะ
ไม่มีการเลี้ยงปลาน้ำจืดมากเป็นอันดับต้นๆของประเทศ
ไปกันทำนะ
มีพื้นที่เลี้ยงปลาทั้งบ่อดินและกระชังกว่า
โอเคนะ
35,000 ไร่ ผลผลิตราวๆ 100,000 ตันต่อปีส่งไปทั่วประเทศ
หาไม่เจอ
เมื่อปี 2551 จึงมีการคาดการณ์ว่าธุรกิจฟาร์มตกปลาอาจจะสูญเสียรายได้แตะ700 ล้านบาทเลยทีเดียว
นี่
ชานนท์แสงสวยธรรมชาติสุวรรณจันทรัพย์รายงาน
โอ้ย
วันนี้อากาศร้อนจัดทะลุ 40 องศาเซลเซียสไปแล้วในหลายพื้นที่นะครับแพทย์ออกมาเตือนว่ามี2โรคหลักๆที่ต้องระวังกันให้ดีในช่วงนี้ก็คือโรคลมแดดและอาหารเป็น
เกมที่ไม่มีซอมบี้นะ
อันตรายถึงชีวิตได้ครับ
แต่เป็นเกมที่
แสงแดดที่แผดเผาอุณหภูมิตลอดที่เข้มข้น
มีสัตว์ประหลาด
ควรทำงานอยู่กลางแจ้งนานๆเกินครึ่งชั่วโมงหรือมีอาการ
อันตรายเลยนะ ฮังกรี
ภาวะฮีทสโตรกร่างกายปรับตัวไม่ทันสมองและระบบประสาทไม่ทำงาน
กิน
เกิดภาวะรู้สึกตัวร้อนจัดหมดสติ
กินแล้ว
ถือเป็นภาวะฉุกเฉินที่มีโอกาสเสียชีวิตได้
ไหนวะ
เรา
หาฐาน
ความ
ไม่เจอเลย
ดื่มน้ำน้อย ก็จะทำให้ตัวเรา เรียกเกิดได้ ภาวะลมแดด คือหนึ่งคืออันตราย หลังจากนั้นก็คือไข้นะครับสองคือจะหมดสตินะครับ
อืม
และเกิดการชัก นะถ้าดูแลรักษาไม่ทันท่วงทีก็จะเกิดอาการสมองบวมสมองตายหัวใจวายไตวายเสียชีวิตได้
ตายแน่เลย
ถ้าพบผู้ป่วยโรคลมแดดให้พาเข้าที่ร่มจับตัวหงายยกปลายเท้าขึ้นคลายเสื้อผ้าที่ใช้ออกใช้ผ้าที่แห้งเช็ดตามตัวคอรักแร้
โอ้ยนะน่าจะ ไม่เจอนะ
ศีรษะใช้ ความละลาย น้ำและน้ำเกลือแล้วรีบนำไป
นี่แหละ นั่น
ทันที ท่ามกลางอากาศ
นี่นะคนนี้
ให้สวมใส่เสื้อสีอ่อนโปร่งบางเช่นผ้าฝ้ายกางร่มหรือสวมหมวกและพยายามอยู่ในพื้นที่อากาศถ่ายเทลมพัดผ่าน
โอเคนะครับ
ดื่มน้ำมากกว่า6แก้วและทุกชั่วโมงให้กลับเข้ามาพักในร่มบ้าง
แล้วกันจริงๆ
5 คนแห่งละ200,000 คนเสียชีวิต4 คน ความร้อนเชื้อแบคทีเรียเจริญเติบโตได้ดีไม่ควรกินอาหารสุกดิบหรืออาหารของที่ทำทิ้งไว้นานหลายชั่วโมงเสี่ยงบูดเน่าและอาหารเป็นพิษ
โอเคนะ
อุณหภูมิที่เป็นที่จะทำให้เชื้อโรคมันเจริญเติบโตได้ดีก็คือช่วงตั้งแต่ 5 องศาขึ้นไปจนถึง
วันนี้มา ฆ่าตัวตายก่อนนะ เฮ้ย อันนี้ เราเรียนแบบนะ
ความร้อน
<laughs>
ขึ้นสูงขึ้นมันก็
โอเคอันนี้
โซนที่เชื้อโรคเจริญเติบโตได้ดีอาหารเราอยู่ในอุณหภูมิช่วงเนี้ยเสี่ยงแล้ว
โอเคนะ เดี๋ยวไปผมตายแป๊บนึงนะ
ถ้าเราไม่รู้จักว่าเอาอาหารนั้นไปอุ่นให้ร้อนให้เดือดหรืออะไรก่อนแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึง เฮ้ยนะ อ้ายเลือด
ก็คืออาหารที่
เออตายเร็วๆ
จะไม่ผ่านความร้อนอย่างเงี้ยนะคะถ้าทิ้งไว้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะทำให้อาหารบูดเสียได้เร็วหรืออาหารเสี่ยงประเภทที่เป็นต้มเป็นแกงที่เป็นพวก
นี่นะ นะ ก็
ที่ หรือประเภทนมอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะบูดเสียได้ง่าย กินร้อนนอนล้างมือเป็นวิธีรักษาสุขอนามัยที่ดีที่สุด หน้าร้อนนี้แค่เริ่มต้นกรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ว่ากลางเดือนมีนาคมถึงต้นเดือนเมษายน มีโอกาสร้อนจัดถึง
โอเคนะ
44 องศา และจะร้อนไปถึงกลางเดือนพฤษภาคม
นะ ก็ นี่ภารกิจเราก็ยังไม่เสร็จนะ
ทีมข่าวสังคมเจ็ดสีรายงาน
ยังไม่เจอเลย
ไปที่ต่างประเทศกันบ้างนะคะ
หาเหล็ก
มาปล่อยทหารเด็ก4
นะครับผมไม่เจอนะ
ชาติเมื่อปี 2500 กองทัพเมียนมา
หายากนะ ที่หาตั้งยากนะ
และ วันนี้เพื่อปล่อยทหารเด็กชุดใหม่ที่ถูกเกณฑ์เข้าไปอยู่ในกองทัพจำนวน 46คนกลับสู่ครอบครัวอีกชุด
ถ้าหาเจอครับก็ไม่เป็นไร
หลังจากปล่อยไปแล้ว 11 ชุดก่อนหน้านี้ทำให้ตัวเลขทหารเด็กที่ได้รับการปล่อยตัว
นี่ หาไม่เจอไม่เหมือนกับ Minecraft ครับ
ปี 2559 เป็นต้นมา
นี่แหละ
รวมเป็น 745 แล้ว
เซิร์ฟเวอร์ของจริงครับ
ในขณะนี้ยังไม่มีใครรู้แน่ชัดว่ามีทหารเด็กอยู่ในกองทัพเมียนมาจำนวนเท่าไหร่ซึ่งปัญหานี้ทำให้เมียนมาถูกโจมตีจากประชาคมโลกมาเป็นเวลานานเนื่องจากองค์การ
โอเคนะผมก็น่าจะจบ เพียงแค่นี้นะครับ คลิปนี้นะ ก็
ละเมิดสิทธิเด็ก
เป็นคลิปสั้นๆนะ
เข้ามาอยู่ในกองทัพ
โอเคจะ เล่น นะครับ Survivalcraft นะ
นอกจากทางรัฐบาลแล้วฝ่าย
ครับ
นี้แม้จะอยู่ในเมียนมาก็เกณฑ์เด็กเข้ามาร่วมรบด้วยเช่นกัน
ทำอะไรเนี่ย ไม่ไหวแล้ววันนี้อยากไปสู้
สงครามที่ ประเทศในซีเรียจะก้าวสู่ปีที่ 2 แล้วในสัปดาห์หน้านะครับท่ามกลางความกังวลว่าการเจรจาสันติภาพที่กำหนดคือวันพรุ่งนี้จะสามารถแก้ไขปัญหาความขัดแย้งที่สร้างความสูญเสียจนทำให้ประเทศเกือบล่มสลายได้หรือไม่ติดตามจากรายงานชิ้นนี้ครับ
มาแล้ว ตายไปแล้ว เดี๋ยวแป๊บ แป๊บนึงนะ ตาย ตายเป็นตายครับ แต่ว่า เราจะไม่ตาย เราไม่จะตายแบบนี้นะ
จากกระแสอาหรับสปริงหรือการปฏิวัติประชาธิปไตยในอาหรับเมื่อ
เราต้องตายแบบเท่
6 ปีก่อน
แบบนี้
ทำให้เกิดการประท้วงครั้งใหญ่ต่อต้านประธานาธิบดีบาซาอัลอัสซาดของซีเรียเมื่อวันที่ 15 มีนาคมปี 2554 จุดชนวนบานปลายจนกลายเป็นสงครามกลางเมืองที่ยืดเยื้อมานานกว่า
แบบนี้ กิน
5 ปี รายชีวิตผู้คนไปกว่า
สร้าง กล่องนะ
270,000 คน เป็นพลเรือนผู้บริสุทธิ์กว่า 80,000 คน
เราสร้างไม่ ได้
และเด็กอีก 13,500 คน
เกกล่องนี้
ไม่รวมผู้ได้รับผลกระทบมากกว่า
ไม่ใช่กล่องธรรมดา
1 ล้านคน
เปิดข้างบนได้
นอกจากนั้นยังผลักดันให้ประชาชนอีกหลายล้านคนต้องอพยพหนีภัยสงครามออกนอกประเทศ
นี่ นะก็
โดยสำนักข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติเปิดเผยว่า
เราจะแพ้ ก็แพ้อย่างมีนะ
4,700,000 คนอพยพลี้ภัยไปยังประเทศเพื่อนบ้านโดยเฉพาะตุรกี
เราจะ เอาของไว้ในนี้นะ นะ
เพื่อหวังที่จะเดินทางต่อไปยังยุโรป โดยส่วนใหญ่ยังคงอาศัยอยู่ตามค่ายที่พักชั่วคราว
เพราะว่า เดี๋ยวของ ที่การวิ่งไปเก็บของข้างนอก
ขณะที่ยังมีประชาชนชาวซีเรียตกอยู่ในวงล้อมของสงครามอีกราว
โอเคนะ โอเค
480,000 คน เป็นเด็กอีกกว่า 250,000
โอ๊ย นี่ไง ได้ไหม
ทั้งนี้ผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่าความขัดแย้งในซีเรีย
เต็มของนะเต็มเรื่อง โอเคนะไปกันต่อนะ
ทำให้เศรษฐกิจของประเทศถดถอยไปถึง 30 ปี โดยการประกอบการและวิสาหกิจทุกชนิดถูกตัดขาด
นะ เราต้องไปหา
การส่งออกลดลงถึง
พวก วัว
90% นับตั้งแต่ปี 2554 ซึ่งเป็นผลจากมาตรการคว่ำบาตรของนานาชาติ
แต่ว่าไม่เจอวัวเลยนะครับ ในฤดูนี้ครับ วัวน่าจะไปกันแล้ว
ขณะที่ระบบสาธารณูปโภคพื้นฐานถูกทำลายจนเสียหายเกือบทั้งหมด ประชาชนที่อยู่อาศัยและในเขตชานค้าไม่รวมระบบการศึกษาและสาธารณสุขที่ ทั้งหมดด้วย ผลการเจรจาสันติภาพในวันจันทร์ที่ 14 มีนาคมนี้ซึ่งมี
นี่นะครับ
ความคุกคามแผ่นดินในซีเรียผ่านไป 2 สัปดาห์
เจอหมาป่าครับ ทุบมันเลยไหมครับ
ที่แม้จะลดลง หลายฝ่ายตั้งเป้าว่าจะสามารถเข้าถึงตำแหน่งศูนย์กลางกลางเมืองในซีเรียซึ่งใช้
โอ้ครับ
ได้
ครับ มาครับ มาป่าครับแล้วก็มาป่าครับ ฟันดาบอะ เต๋ บ้านอยู่ไหนวะมันเนี่ย สวัสดีไอ้น้อง โคตรน้ำ เชี่ย มาจากไหนวะ เดี๋ยวมาจริงอะ เช่มาครับ เดี๋ยวนี้มันจะบอกให้นะว่าอยู่ไหนนะ ต้องแล้วก็ หานี่เลย ตอนนี้เป็นฟาร์มที่โหดมากครับ โอเค ไปติดต่อกันแล้ว โอเค เรามาบ้านกันนะไป
การที่ฝนที่จะได้ช่วยดับร้อน
โอเคนะ โอ้ย
โดยเฉพาะภาคเหนือเนี่ยร้อนสูงสุด
มาช่วยกันโอเคนะ
40 องศาเซลเซียสเลยนะคะ
โอเคนะครับที่นี่ในการถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe นะให้ผมมีกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
เซียส
โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ ยังไม่จบครับ ยังไม่จบครับตอนนี้
วันกับมีฝนตก 10% ของพื้นที่อุณหภูมิสูงสุด 33-39 องศาเซลเซียสภาคกลางร้อนถึงร้อนจัดกับมีฟ้าหลัวตอน
โอเคนะครับ ยังไม่จบครับ รอเล่นครับ มาวันนี้ผมจะ มาสอนลง texture pack
กลาง วันอุณหภูมิสูงสุด 37-40 องศาเซลเซียสภาคตะวันออกร้อนถึงร้อนจัดในตอนกลางวันกับมีฝนตกเล็กน้อย 10%ของพื้นที่
โอเคครับมาสอนลงกันเลยนะ ขั้นแรกครับให้คุณกดที่
อุณหภูมิสูงสุด
อันที่สองครับอันนี้นะ
33-40 องศาเซลเซียสทะเลคลื่นสูง
ปุ๊บ
1 เมตรภาคใต้ทั้งสองฝั่งอากาศร้อนตอนกลางวันกับมีฝนตกเล็กน้อย 10% ของพื้นที่ร้อนสุดที่
get content อันเนี้ย แล้วก็กดที่ อันเนี้ย
32-38 องศาเซลเซียสทะเลทั้งสองฝั่งคลื่นสูง
อันที่สองครับ นะครับ มันจะขึ้นหน้านี้นะ
กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวตอนกลางวันอุณหภูมิสูงสุด
ถูกแล้ว นี่ครับ มันจะเป็นแบบนี้นะให้คุณกดตรงอันที่สองอันนี้
32-36 องศาเซลเซียสค่ะ เฮ้ยอากาศที่ร้อนจัดในช่วงนี้ขัดใจไวโจมากๆเลยก็เลยมีการรวมตัวกันไปเล่นน้ำนอกจากจะช่วย
ให้คุณที่โหลดเวอร์ ก็คือแมปไปครับ นี่ครับนี่ texture pack นะครับ
ดับร้อนได้แล้วยังช่วยประหยัดแอร์ที่บ้านได้ด้วยนี่ค่ะเป็นกลุ่มวัยรุ่นที่กาฬสินธุ์ทนอากาศร้อนจัดไม่ไหวชวนกันไปเล่นน้ำในคลองชลประทานหรือที่เรียกว่าคลองฮีโร่สนุกสนานกันจนเล่นได้ทั้งวันเลยค่ะ
นี่ L item นะครับ ก็ item ไม่มีทีนะ แต่ว่า นะครับ ก็
เล่นน้ำเหนื่อยก็ต้องมีพ่อค้าแม่ค้านำอาหารและเครื่องดื่มมาขายแม่ลงตัวจริงๆเลยนะคะ
นี่มันจะมีแบบนี้ใช่ไหม
และตลอดทั้งสัปดาห์หน้าคุณผู้ชมค่ะคือตั้งแต่วันพรุ่งนี้ถึงวันที่
นี่ครับ
19 มีนาคม
มันก็จะมีบอกนะว่าเราจะเอาอะไรนะครับ
อากาศจะยังร้อนถึงร้อนจัดนะคะ โดยภาคเหนือตอนกลางวันจะมีอากาศร้อนสุดทะลุ
เนี่ย
41 องศาเซลเซียสขณะที่ภาคอีสานภาคกลางอุณหภูมิสูงสุด 40 องศาเซลเซียสส่วนภาคตะวันออกจะร้อนสูงสุด 39 องศาเซลเซียสค่ะ
texture pack ก็เอาไปนะครับ แต่ของผมไม่มีนะครับ แล้วคุณกดที่ texture pack ครับ แล้วคุณก็กดที่ texture pack ที่คุณอยากได้ครับแล้วกดดาวน์โหลดนะครับ
แม่เห็นแล้วอิจฉาอยากไปเล่นน้ำบ้างจังเลยและคุณผู้ชมคะวันนี้
โอเคนะแค่นี้มานะครับ texture pack ของผมไม่ขึ้นนะครับ
13 มีนาคมถือเป็นวันช้างไทยนะคะ
เพราะว่าไม่มีเน็ตครับ ผมปิดไว้นะครับ
ก็เลยมีภาพบรรยากาศการเล่นน้ำสนุกๆมาให้ได้อารมณ์ดีกันค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาเปิดเน็ตกันนะครับ นะโอเคนะผมก็ไม่ได้เปิดเน็ตไปนะครับโอเค
นี่เลยค่ะก็เพราะว่าอากาศมันร้อน แช่น้ำเล่นน้ำให้สบายใจอย่างที่เห็น
นะครับ อยากได้ texture pack ก็ขอไปที่ texture pack ใครอยากได้
โบราณว่า
skin texture pack ครับ
ไม่ได้เป็นมนุษย์
texture pack มาครับ
นะคะคุณผู้ชม
ไปเรามันดาวน์โหลดนะครับ
ช้างก็หนักๆเนี่ยคนกับช้างอาจจะมีเรื่องที่ปะทะกันบ้างแต่ก็น่า เห็นก็เราเนี่ยแหละไปพบที่อยู่ที่ นั่นเอาเป็นว่า
นี่ครับ โอเคนะ
ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันหน่อยก็แล้วกันนะจะได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความ
ปุ๊บ วิธีการทำให้มี texture pack
มุดแล้วช้างหามาทั้งวันแล้วเดี๋ยวขอตัวไปดูแลมันก่อนนะคะกลับเลยค่ะ
นะครับให้คุณกดที่แมว นี่ เป็นแบบนี้นะครับ
สวัสดีค่ะ
เอาอันอื่นนะครับปุ๊บ นี่มาครับโอเค เอาเข้าไปดูนะ
พักสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวในพระราชสำนักครับ
กด yes ครับ เข้าไปนะ ก็
ได้กินอะไรหรือยัง
ครับนี่ครับ เหมือนมาครับ นี่ครับไม้ก็จะเหมือนไหมครับหินก็จะ มาครับนะ ใช่แล้วครับก็บางอันก็ไม่เหมือนครับเช่น ดาบครับมันจะไม่เหมือน มันก็เป็นของมันอยู่แล้วนะ โอเคครับ ผมขอปิดเน็ตก่อนครับ เปิดเน็ตแล้วก็ ยังไม่มีเลยครับ ก็คือ แบบต่างแล้ว เครื่องมันจะไม่ลื่นนะครับ เอาแบบนี้แล้ว นี่นะ โอเคนะครับ ก็คลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe นะครับ ให้ผมมีกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ คลิปนี้ก็จะไปแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เย้
มีระบบทำความเย็นแค่ระบบเดียว